บทที่หนึ่งร้อยสิบ พุทโธ ธัมโม สังโฆ ท่านโพเชครับ ผมสงสัยเกี่ยวกับความหมายของคำว่า พุทโธ ธัมโม สังโฆ ที่พระพุทธเจ้าเพิ่งบอกไป ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับที่ผมเข้าใจเลย ผมถามแทรก ที่เธอเคยเข้าใจนั้นคืออย่างไร ท่านโพเชถามกลับ ผมถูกสอนมาตลอดชีวิตว่า สามคำนี้หมายถึง หนึ่ง ให้ทุกคนนอบน้อมต่อพระพุทธ ซึ่งหมายถึงพระพุทธเจ้า สอง ให้นอบน้อมต่อพระธรรม ซึ่งหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และ สาม ให้นอบน้อมต่อพระสงฆ์ ผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ผมดูแล้วไม่เห็นเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าพูดเมื่อสักครู่นี้เลยครับผมตั้งข้อสังเกต ก็อย่างที่ฉันย้ำกับเธอเสมอว่า เรื่องราวต่างๆ เมื่อผ่านกาลเวลามาแล้ว ความจริงจะเหลือเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ และเรื่องสำคัญที่ทำให้ความจริงสูญหายไปอย่างมากมายขนาดนั้น คือการเริ่มต้นผิด เมื่อเริ่มต้นผิด ทุกอย่างก็จะพลอยผิดไปหมด ท่านโพเชอธิบายมันเริ่มต้นผิดตรงไหนครับ ผมถาม เธอลองพิจารณาดูดีๆนะ ถึงแม้ว่าสามคำนี้จะเขียนเหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกัน แต่กลับมีความหมายที่ต่างกันราวฟ้ากับดิน การเริ่มต้นในที่นี้ หมายถึง เริ่มจากพื้นฐานความเชื่อที่ต่างกัน จากแต่เดิมที่พระพุทธเจ้าส่งเสริมให้ผู้ที่กล่าวสามคำนี้ พึ่งพาตนเอง แต่ตอนนี้กลับส่งเสริมให้พึ่งพาสิ่งภายนอก ท่านโพเชอธิบาย มันเกี่ยวอะไรกับการพึ่งพาสิ่งภายนอกและภายในอีกครับ ผมถาม นี่เธอผ่านเรื่องราวมาตั้งมากมายขนาดนี้ เธอยังแยกไม่ออกอีกหรือว่าอะไรคือจากภายนอก อะไรคือจากภายใน ที่พระพุทธเจ้าบอกให้ทุกคนระลึกไว้เสมอว่า ตนเองคือพุทธะ หรือคือพระเจ้านั้น ตนเองในที่นี้หมายถึงจากภายใน เมื่อระลึกได้แล้ว หลังจากนั้น เขาก็จะค้นพบธรรมะ ค้นพบสัจธรรม หรือพูดง่ายๆว่า เขาสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง เห็นตามธรรมชาติ ตามสายตาของพระเจ้า และสุดท้าย เมื่อเขารู้ความจริงแล้ว เขาจะใช้ชีวิตอย่างผาสุกในสังคม โดยปราศจากความทุกข์ หรือเรียกว่าผู้พ้นทุกข์ โดยไม่ตัดสินว่าใครถูก ใครผิด เธอสังเกตดูนะ กระบวนการทั้งสามข้อนี้ ล้วนเกิดขึ้น หลังจากที่เธอรู้สึกถึงการเป็นพุทธะ หรือจากภายในทั้งสิ้น ส่วนแบบที่เธอรู้มาที่เขาให้นอบน้อมต่อพระพุทธเจ้า ให้นอบน้อมต่อพระธรรมที่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และให้นอบน้อมต่อพระสงฆ์ผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้านั้น มันคือกระบวนการ ที่ทำให้เธอต้องพึ่งสิ่งภายนอกที่ไม่ใช่ตัวเธอเอง ถึงแม้ว่าสิ่งที่เธอกำลังพึ่งพานั้นจะเป็นพระพุทธเจ้า หรือผลผลิตจากพระพุทธเจ้าก็ตาม ทั้งหมดล้วนถือว่าเป็นการพึ่งพาสิ่งภายนอกทั้งสิ้น ท่านโพเชตอบ แล้วมันไม่เหมือนกันหรือครับ เพราะพระพุทธเจ้าก็มีจิตเป็นพุทธะ หรือมีจิตเป็นพระเจ้าเหมือนกัน ผมถาม ไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิง ต่อให้เป็นพระพุทธเจ้ามายืนอยู่ตรงหน้า เธอก็ไม่สมควรพึ่งพาเขา วิธีการนี้ง่ายต่อการเข้าใจผิดอย่างมาก และในทางปฏิบัติ ผลลัพธ์ที่ได้จะแตกต่างกันอย่างมหาศาล โดยเฉพาะเรื่องการพึ่งพาที่มาจากพื้นฐานความอ่อนแอเป็นทุนอยู่แล้ว เพราะกายภาพของมนุษย์นั้นเป็นสัตว์สังคม ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แต่ด้วยการดำเนินวิถีชีวิตแบบนี้ เขาจึงเอาหลักคิดนี้มาใช้กับเรื่องทางจิตวิญญาณ หรือเรื่องภายในด้วย ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เขาเอาเรื่องการพึ่งพาสิ่งภายนอกมาใช้กับเรื่องภายใน เขาจะปิดโอกาสในการพึ่งพาตนเองทันที เธอลองนึกดูนะ ตอนที่เธอศรัทธาพระพุทธเจ้าอยู่นั้น เธอจะลืมศรัทธาตนเอง และพระเจ้าในตนเองไปเลยใช่ไหม เขาถาม อืม ผมทำท่าคิด แล้วมันก็ส่งผลเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่อื่นๆอีกมากมาย เขาเสริม ส่งผลเป็นอะไรอีกหรือครับ ผมถาม เอาเรื่องที่สำคัญที่สุดก่อนแล้วกัน ผู้ที่จงใจสร้างกระบวนการแห่งการพึ่งพานี้ขึ้นมา เขาจำเป็นต้องใช้กรรมวิธีนี้ เพื่อทำให้เกิดความศรัทธา และเขาก็เอาพระพุทธเจ้ามาใช้เป็นเครื่องมือ ซึ่งนั่นเท่ากับ เขาไม่ได้ให้ความเคารพในแนวทางของพระพุทธเจ้า เช่น ทำให้พระพุทธเจ้ากลายเป็นผู้วิเศษเหนือกว่ามนุษย์คนอื่นๆ ทำให้มีปาฏิหาริย์ต่างๆ ทั้งทั้งที่ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นเลย เพราะพระพุทธเจ้ามีปาฏิหาริย์ทางปัญญาที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว กระบวนการถัดมาคือ การสร้างรูปเคารพ เพื่อเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า เพื่อยกให้พระพุทธเจ้านั้นกลายเป็นผู้วิเศษ ซึ่งนั่นก็เป็นการแสดงให้เห็นว่า ผู้ที่ทำเช่นนี้ยังไม่บรรลุสัจธรรม เพราะเขาไม่รู้ว่า แท้จริงแล้ว เราทุกคนคือพระเจ้า เราคือหนึ่งเดียวกัน มาจากที่เดียวกัน มีความเท่าเทียมกัน ไม่มีใครเหนือกว่าใคร แต่ด้วยแผนการที่ต้องการให้ทุกคนพึ่งพาพวกเขา เขาจึงทำเช่นนั้น การสร้างรูปเคารพ คือการสร้างความศรัทธาจากภายนอก ด้วยการสัมผัส รู้ ดู เห็น ที่ง่ายที่สุด ยิ่งทำให้ใหญ่โต ยิ่งทำให้วิจิตรงดงามมากเท่าไหร่ ความศรัทธาจะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เมื่อมีความศรัทธาต่อสิ่งภายนอกมากเท่าใด ความศรัทธาในตนเองจะยิ่งน้อยลง ผมฟังไม่ผิดใช่ไหมครับ ที่ท่านพูดว่าไม่ให้ศรัทธาพระพุทธเจ้า ถ้าสิ่งที่ท่านพูดนี้รู้ไปถึงหูของผู้นำศาสนาของผมเมื่อไหร่ ผมว่าต้องเป็นประเด็นใหญ่แน่นอนเลยครับ ผมตั้งข้อสังเกต ถ้าผู้นำศาสนาคนนั้นหมายถึงพระพุทธเจ้าละก็ ถ้าเขารู้ว่าตอนนี้มีคนศรัทธาในตัวเขาจนลืมที่จะศรัทธาตนเอง ฉันว่าเขาจะเสียใจมากกว่าดีใจนะ ท่านโพเชตอบ ไม่ใช่ครับ ผู้นำในที่นี้หมายถึงผู้ที่มีบทบาทในด้านการกำกับดูแล และเผยแผ่ศาสนานะครับ ผมแย้ง ขนาดพระพุทธเจ้าที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งศาสตร์การเป็นพุทธะ เขายังไม่ปรารถนาให้ใครมาศรัทธาตัวเขาเลย แล้วพวกเขาเป็นใคร ทำไมถึงต้องการให้คนมาศรัทธา ฉันขอบอกไว้เลยนะ ใครก็ตามที่บอกว่าให้มาศรัทธาตัวเขาหรือองค์กรของเขา แสดงว่าเขาไม่ได้ปรารถนาดีกับเธอ และนั่นแสดงว่า พวกเขายังไม่บรรลุสัจธรรมด้วย เพราะคนที่เขารู้ความจริงสูงสุด คนที่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร รู้ว่าคนอื่นๆเป็นใคร รู้ว่าทุกคนมาจากไหน และจะกลับไปที่ไหน เขาจะไม่ยอมให้คนอื่นมาศรัทธาตัวเขาอย่างเด็ดขาด เพราะเขารู้อย่างแจ่มแจ้งแล้วว่า ทุกคนมาจากที่เดียวกัน และมีความเท่าเทียมกัน เมื่อคนเหล่านั้นมาศรัทธาตัวเขา ผู้คนก็จะขาดความศรัทธาในตนเองไปทันที ผู้ที่ทำเช่นนี้ ถือว่าเป็นความผิดทางจิตวิญญาณอย่างมหันต์ ดังนั้นผู้ที่บรรลุสัจธรรมแล้ว จะต้องทำหน้าที่บอกให้มนุษย์ศรัทธาตนเองเท่านั้น